ยังคงดำเนินไปบนความรู้สึกอึดอัดหัวจิตหงุดหงิดหัวใจสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับสภาวะการที่เกิดขึ้นในช่วงตลาดนักเตะรอบปัจจุบันนี้ซึ่งจนถึงเวลานี้มีการวิเคราะห์กันบ้างแล้วว่าเอริกเทนฮากเสียโอกาสในการลุกทำดีลดีๆไปกี่เคสกี่กรณีชัดเจนมากคือในรายของคิมมินแจที่สื่อพยายามชงทางหวานเจี๊ยบมาให้ตลอดแต่เพราะไม่มีความเคลื่อนไหวจริงจังส่งให้เวลาที่ทอดยาวไปจึงมีตัวละครอีกหนึ่งตัวอย่างบาเยิร์นมิวนิกลุกคืบติดต่อเข้าไปหานักเตะบ้างและกระแสข่าวในเวลานี้ก็เลยเปลี่ยนทิศเทไปทางเสือใต้กันอย่างหนักแทบไม่ต่างอะไรกับในรายของเดแคนไลท์มิดฟิลด์ดาวเด่นกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้เนื้อหอมแบบสุดๆเพราะมีทีมชั้นนำของประเทศรุมตามขายขนมจีบกันให้มากถึงสี่ทีมโดยสี่ทีมที่ว่าก็ประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลเชลซีแล้วก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับโดยสำหรับปีศาจแดงมันชัดเจนมากนะครับว่าเดแคนไลท์มีศักยภาพมีคุณสมบัติมากพอเหมาะสมจะแก้ปัญหาแดนกลางของทีมในระยะยาวได้ซึ่งก็ถือว่าตรงสเปคผู้เล่นในแบบที่เอริกเทนฮากตามหาเพื่อหวังให้มายืนระยะยาวแทนคาเซมิโร่ที่วัยวุฒิกำลังเข้าจุดล่วงโรยตามกาลเวลาขณะที่การซึ่งเราเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจแต่ไม่ได้ลุกหนักเข้าใส่แบบที่ทีมใหญ่ควรทำกันมันก็ไม่ได้หมายความว่าเอริกเทนฮากไม่จริงจังในดีลนี้แต่อย่างใดนะครับว่ากันตามตรงผู้เล่นแบบเดแคนไลท์ล้วนเป็นปรารถนาของคนเป็นกุนซือแทบทุกคนบนโลกที่อยากมีในทีมตัวเองอยู่แล้วหากแต่เคสของยูไนเต็ดอย่างที่เราทราบกันดีว่าพวกเขาไม่สามารถขยับตัวกับการเจรจาได้มากนักเนื่องจากขาดความคล่องตัวด้านการเงินที่ค่อนข้างจำกัดแบบสุดๆตามรายงานที่เผยออกมาจากทางอลันนิกซอนระบุว่าเอริกเทนฮากปรารถนาอยากร่วมงานเดแคนไลท์แต่ที่ต้องทำให้ต้องสงวนท่าทีให้ไม่เจอจนเกินไปอย่างตอนนี้ก็เพราะการเงินของทีมไม่สอดคล้องกับความต้องการนอกจากนั้นคือสถานการณ์เทคโอเวอร์สโมสรที่ยังไม่นิ่งแต่ก็มีการคาดการณ์ว่าเคสนี้หากเอริกเทนฮากลองยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปจริงๆก็อาจมีการพ่วงผู้เล่นแถมให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดสลับขั้วไปใช้งานสัก หนึ่งถึงสอง คนและ หนึ่งถึงสอง คนที่ว่าก็มีชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์และอารอนวันบิซาก้าอลันนิกซอนยังได้ระบุเพิ่มเติมด้วยว่าในมุมของเอริกเทนฮากค่อนข้างจะหัวเสียกับสถานการณ์ของตนเองที่ถูกตีกรอบให้ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ถนัดเพราะสำหรับเขานั้นท่าทีเปิดกว้างเสมอว่าหากเป็นไปได้ก็อยากเสริมทัพโดยผู้เล่นท้องถิ่นที่มาพร้อมโควต้า homegrown นั่นคือที่มาว่าทำไมยูไนเต็ดจึงพยายามอย่างมากในดีลของเมสันเมาท์ด้วยนั่นเองครับที่แน่ๆในกรณีของเดแคนไลท์มีทีมที่ยื่นข้อเสนออย่างจริงจังแล้วคืออาร์เซนอลที่วางเงินต้น แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็ถูกปฏิเสธกลับมาแล้วเพราะราคาในใจที่ขุนค้อนตั้งไว้คาดว่ายังคงเป็นตัวเลขเดิมเหมือนที่เดวิดมอยเคยป่าวประกาศว่าผู้เล่นแบบนี้คู่ควรกับราคาระดับร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปเท่านั้นเมื่อตั้งโจทย์ว่าเดแคนไลท์มีค่าตัวที่ขุนค้อนต้องการคือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีทางสู้ในดีลนี้แบบตรงๆด้วยเงินได้แน่นอนยิ่งพอมีอีกสองสโมสรอย่างแมนซิตี้และเชลซีที่ชัดเจนมากๆว่าเปได้ดังที่ขุนค้อนตั้งราคาเปิดมาแบบนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมยูไนเต็ดจึงต้องมีการใส่เทคนิคเพิ่มเติมอย่างการแนบผู้เล่นสัก หนึ่งถึงสอง คนเข้าไปในดีลเพื่อล่อตาล่อใจทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ได้ขณะเดียวกันนะครับก็มีการวิเคราะห์กันในทางข่าวของต่างประเทศที่มองว่า ด้วยสถานการณ์ภายในที่กำลังเกิดขึ้นกับปีศาจแดงในเวลานี้มันส่งผลกระทบต่อการทำงานของเอริกเทนฮากก็จริงแต่อีกมุมหนึ่งนั้นตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ก็จะกลายเป็นเวทีที่นำมาใช้วัดความสามารถการทำงานในเงื่อนไขที่บีบรัดของเอริกเทนฮากได้ด้วยในตัวว่าเขาจะบริหารจัดการเงื่อนไขบีบรัดที่เผชิญอยู่นี้ยังไงให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำให้มันดีได้ประเด็นเรื่องการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องใช้สอยทรัพยากรที่ตนเองมีแต่ไม่คิดจะใช้งานต่อในอนาคตให้เกิดประโยชน์ในทางซื้อผู้เล่นใหม่ยังมีในรายของลาดมุดฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของอตาลันตาที่ทำไปทำมาราคาค่าตัวดีดพุ่งไปสูงจนเกินความพอดีล่าสุดรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่านี่เป็นอีกดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจตัดสินใจเดินหน้าโดยการใช้ผู้เล่นของตนเองแนบไปในสัญญาซื้อตัวเพื่อเป็นการผ่อนตัวเลขราคาลงมาซึ่งผู้เล่นในข่าวที่ถูกสื่อระบุว่าอาจเป็นตัวแนบก็คืออามัดดิยาโลตัวลุกไอวอรี่โคสที่เพิ่งสร้างสรรค์ผลงานชั้นยอดในการยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์เมื่อฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปซึ่งสื่อที่เล่นข่าวนี้ใช้คำว่าเอริกเทนฮากยินดีจะทำหากว่ามันจำเป็นเพราะทีมของเขามีปัญหากองหน้าตัวเป้าที่ยังไงก็ต้องจบให้ได้ในตลาดซัมเมอร์รอบนี้โดยตัวของอามัดดิยาโลก็มีความคุ้นเคยกับทางอตาลันตาดีอยู่แล้วเพราะนี่คือสโมสรที่ขายอามัดมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนที่ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงราคาที่อตาลันตาได้ไปเป็นค่าตัวก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเบ็ดเสร็จรวมแล้วตีกลมๆสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรที่สามารถพุ่งสูงไปแตะ สี่สิบ ล้านยูโรตามเงื่อนไขแต่ละอย่างที่มีการตกลงกันไว้แม้ตัวของอามัดจะเคยสัมภาษณ์ไว้แล้วไม่กี่เดือนก่อนว่าตั้งใจอย่างมากที่อยากจะกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เอริกเทนฮากได้เห็นในทีมชุดใหญ่รวมทั้งเทนฮากก็พร้อมจะมอบโอกาสในการเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับเขาในซีซั่นต่อไปทว่าหากมองที่ความจำเป็นหากต้องมีการสลับขั้วเอาอามัดดิยาโลกลับไปอตาลันตาเพื่อลดต้นทุนราคาค่าตัวของลัดบุตฮอยลุนมาเป็นกองหน้าตัวใหม่ของปีศาจแดงถ้าสถานการณ์มันจำเป็นเชื่อว่าเอริกเทนฮากก็คงต้องทำและเชื่อด้วยว่าสมมติทำไปแล้วก็คงไม่มีแฟนผีคนไหนกล้าตั้งคำถามเพราะย่อมเข้าใจกันดีว่าเทนฮากกำลังทำงานภายใต้เงื่อนไขแวดล้อมที่บีบรัดมากขนาดไหนนั่นเองครับแต่ในเบื้องต้นตามหน้าข่าวเห็นว่าน่าจะเป็นการเริ่มล่อใจในแบบพร้อมปล่อยอามัดกลับไปเล่นที่อตาลันตาหนึ่งปีเพื่อแลกกับให้อตาลันตาลดท่าทีที่ขึงขังในเรื่องราคาค่าตัวของลัดมุดฮอยลุนลงมาบ้างนะครับซึ่งทางปีศาจแดงเองก็ไม่ได้เต้นไปตามที่สื่อระบุว่าอตาลันตาตั้งค่าตัวของฮอยลุนขึ้นมาใหม่เนื่องจากยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าโดยการยื่นข้อเสนอในราคาที่พวกเขาประเมินว่าเหมาะสมที่สุดเข้าไปก็ถือเป็นการหนักแน่นในจุดยืนเรื่องราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องคงไว้แบบนี้ไม่เช่นนั้นก็จะเข้าทำนองเหมือนแต่ก่อนที่โดนขูดรีดแค่ไหนก็พร้อมจะทำดีลสนองตอบจนสร้างผลกระทบติดพันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองแหละครับด้านแมนเชสเตอร์นิวเผยบทความข่าวเกี่ยวกับดีนเฮนเดอร์สันเขียนโดยซีเวนเลลสตันที่ระบุถึงอนาคตของดีนซึ่งตัวของผู้เขียนนั้นเชื่อว่าหากสุดท้ายแล้วดีนเฮนเดอร์สันไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงอีกแล้วหลังจากนี้ตัวของเขาก็ไม่สามารถโทษใครได้นอกจากตัวเขาเองอย่างที่ทราบกันนะครับว่าย้อนไปตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอเลกุน่าโซชาเคยให้สัญญากับดีนไปแล้วว่าจะดันเขาขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนดาบิดเดเคอาร์ที่ฟอร์ม drop อย่างน่าใจหายแต่กลายเป็นว่าช่วงเริ่มต้นฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ที่เป็นเงื่อนเวลาตามสัญญาตัวของดีนเฮนเดอร์สันกับโชคร้ายติดไวรัสโควิดส่งให้โซชาต้องใช้งาน เด เค อาร์ ต่อไปและก็บังเอิญให้ซ้ำสองว่าช่วงเวลานั้น เด เค อาร์ ดันกลับมาองค์ลงกลายเป็น เด เค อาร์ ที่เหนียวแน่นหนึบแบบที่เคยคุ้นดังนั้นพอดีนเฮนเดอร์สันกลับมามันก็เลยยากต่อการตัดสินใจสำหรับคนเป็นโค้ชที่จู่ๆจะ drop ในประตูระดับขวัญใจมหาชนอย่าง เด เค อาร์ ไปในทันทีทางที่ฟอร์มก็กำลังพุ่งอยู่แบบนั้นนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดีนเฮนเดอร์สันรู้สึกไม่เหมือนเดิมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยังให้เกิดความเสียใจผิดหวังอย่างมากต่อตัวของเฮนเดอร์สันเองโดยตอนที่เขาถูกยืมตัวไปฟอเรสต์เขาได้สัมภาษณ์ระบายความอัดอั้นออกมาแบบไม่กัก สิบสอง เดือนสุดท้ายของผมที่ยูไนเต็ดมันคือความดำมืดที่ยากลำบากที่สุดต่อความรู้สึกและมันทำให้ผมมีความสุขมากๆที่ได้ก้าวออกมาผมจำบทสนทนาได้ดีเขาบอกว่านายจะได้กลับมาที่ยูไนเต็ดอีกครั้งบนสถานะของผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่แต่หลังจากนั้นผมติดโควิดพอกลับมาพร้อมเล่นผมเข้าใจว่าสถานะของผมคือมือหนึ่งมันโชคร้ายที่หลายคนไม่ได้ทำอย่างที่เคยให้สัญญากับผมเอาไว้การนั่งสำรองที่นั่น สิบสอง เดือนแทบจะเป็นอาชญากรรมต่อตัวผมด้วยอายุของผมมันไม่ใช่ที่ทางแบบนั้นที่ผมต้องการจากนั้นบทความนำพาผู้อ่านไปสู่เนื้อหาต่อไปที่บอกว่าดีนเฮนเดอร์สันเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากๆมากซะจนหลายครั้งก็ถูกมองว่าเป็นความจองหองเย่อหยิ่งโดยเฉพาะคำที่เขาเคยพูดว่าผมรู้ว่าเอริกเทนฮากต้องการให้ผมอยู่ต่อนั่นสะท้อนชัดเจนถึงความถือดีของตัวเฮนเดอร์สันจากนั้นซีเวนเลสตันจึงได้โยงเอาสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เมื่อดาบิด เด เค อาร์ กำลังจะหมดเวลากับสโมสรในสิ้นเดือนนี้แล้วและทางสโมสรก็กำลังสอดส่ายหานายประตูคนใหม่จริงๆแล้วนี่คือช่วงเวลาที่ดีนเฮนเดอร์สันเหมาะสมมากที่จะเผยตัวกลับมาเป็นทายาทมือหนึ่งคนต่อไปที่ไร้ข้อกังขาและว่ากันตามจริงถ้าคำที่เขาเคยบอกว่าเทนฮากอยากเก็บเขาไว้ตอนที่รับงานทำทีมเมื่อหนึ่งปีก่อนคือความจริงแต่ไม่ได้ถูกพูดออกมาจากปากเขาตอนนี้เราคงจะได้เห็นเอริกเทนฮากไม่ต้องคอยพะว้าพะวงกับสถานการณ์เรื่องผู้รักษาประตูอยู่อย่างนี้นั่นหมายความว่าบทสัมภาษณ์ที่ดีนเฮนเดอร์สันเคยกล่าวถึงความอัดอั้นตันใจของตัวเขาเองในวันนั้นกำลังส่งผลร้ายต่อตัวเขาเองที่ควรจะได้กลับมาสู่ทีมในหน้าร้อนนี้ให้กลายเป็นความไม่แน่ใจของทีมงานปีศาจแดงมันไม่ต่างอะไรกับดีนเฮนเดอร์สันเผาสะพานแห่งโอกาสที่จะกลับมาสู่ตำแหน่งมือหนึ่งของปีศาจแดงโดยคำพูดของเขาเองแต่ในวงการฟุตบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยสถานการณ์ด้านงบลงทุนที่จำกัดแต่ต้องแก้ปัญหาหลายตำแหน่งซีเวนเลลสันจึงเผยว่ามันก็ไม่แน่ที่เราจะได้เห็นดีนแต่อยู่ต่อกับสโมสรเพราะมันเหมือนภาคบังคับให้ต้องทำแบบนั้นในกรณีที่เลือกจะไม่เติมนายประตูคนใหม่เข้ามาแทน เด เค อาร์ เพราะงบจำกัดนั่นเองจริงๆสถานการณ์ของดีนเฮนเดอร์สันจะคล้ายๆกับของเมสันกรีนวูดนะครับคืออย่างในรายของไม้เขียวถูกพักงานจากความประพฤติที่ไม่เหมาะสมโดยมีข่าวว่าอาจถูกปล่อยยืมไปเล่นต่างลีกต่างแดนเพื่อลดแรงเสียดทานต่อตัวเขาเองไปก่อนทว่ามันก็มีการวิเคราะห์กันครับว่าด้วยงบการเงินที่ไม่มากการลงตลาดที่ไม่ว่าสนใจใครก็ถูกโกงราคาจนบ้าคลั่งมันก็อาจเป็นไปได้ที่สุดท้ายเอริกเทนฮากจะเลือกผ่าทางตันปัญหากองหน้าตัวเป้าด้วยการขุนเมสันกรีนวูดนี่แหละกลับมาเล่นมันซะเลยให้สิ้นเรื่องสิ้นราวกันไป ส่วนประเด็นการเทคโอเวอร์สโมสรนำมาเล่าปิดท้ายกันแบบรวบลัดเพราะเชื่อว่าทุกคนน่าจะเบื่อและเหน็ดหน่ายละอาใจจนไม่อยากจะติดตามกันสักเท่าไหร่อีกแล้วรอบวันที่ผ่านมาเดอะไทม์นำเสนอข่าวล่าสุดระบุว่าแม้กระแสระยะหลังจะเป็นกลุ่มทุนกาตาร์ที่แรงและนำมาในหน้าข่าวทว่าจริงๆนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟต่างหากที่ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าและดีมาอย่างต่อเนื่องหลังจากล่าสุดก็เพิ่งมีการเดินทางไปอเมริกาเพื่อพูดคุยรายละเอียดกับตัวแทนขายของตระกูลเกลเซอร์ส่วนประเด็นข่าวในฝั่งของกลุ่มทุนกาตาร์นั้นมีรายงานจากทางมิลเลอร์ที่ตีประเด็นออกแนวแฟนตาซีระบุว่าหากสุดท้ายชีคจัสซิมได้ครอบครองสโมสรเขามีแผนจะนำเอาบุคลากรเก่าอย่างโอเลกุนาโซชาให้กลับมามีบทบาทในฝ่ายบนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ทาง Financial Times ก็รายงานเช่นกันด้วยว่าตอนนี้ความอดทนของกลุ่มทุนกาตาร์เองก็เริ่มน้อยลงเต็มทีและพร้อมจะเดินจากไปแบบไม่หวนคืนอีกแล้วถ้ามันยังยืดยาวไม่จบไม่สิ้นอยู่ต่อไปเอาจริงๆมันก็แทบไม่ต่างจากกระแสข่าวที่เคยมีเล่นกันมาในช่วงหนึ่งช่วงใดของกระบวนการซื้อสโมสรนี่แหละครับซึ่งจุดนี้การที่สื่อนำประเด็นเหล่านี้กลับมาเขียนโยงกับอะไรแค่เล็กๆน้อยๆในบริบทปัจจุบันขึ้นใหม่มันก็สะท้อนในทีเหมือนกันนั่นแหละครับว่าสื่อต่างประเทศเองก็ค่อนข้างจะไม่ได้รู้ลึกรู้จริงอะไรเหมือนอย่างเราๆนี่แหละครับก็ต้องมีการนำเอาข้อมูลมาประมวลแล้วหาช่องทางที่จะรีไซเคิลเพื่อนำเสนอให้เป็นประเด็นออกมาโดยที่อัปเดตจริงๆมันก็ไม่ได้มีความคืบหน้ามากมายอะไรนักหลายครั้งที่เป็นข่าวและถูกเรียกว่าอัปเดตข่าวใหม่ออกมามันก็ไม่ต่างอะไรกับการนำสถานการณ์ของสองฝ่ายเข้าหากันและวิเคราะห์กันไปตามความน่าจะเป็นพร้อมใส่ท่วงทำนองว่ามีวงในอย่างนั้นอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ของปีศาจแดงที่ต้องการกองหน้าซึ่งอย่าว่าแต่นักข่าวเขารู้เลยครับแฟนบอลอย่างเราเองก็รู้เพราะบ่นกันทุกวี่ทุกวันทีนี้สื่อก็จับสถานการณ์ความต้องการตรงนั้นของปีศาจแดงมาบวกกับความเป็นไปได้ตามที่พวกเขาคาดเดาซึ่งในช่วงนี้ก็ลาดบุตฮอยลุนถึงขั้นที่สื่อเคยรายงานกันเลยว่าเทนฮากต้องการมากและมันมากเสียจนเคยวิดีโอคอลคุยกันมาแล้วซึ่งนี่คืออัปเดตจากสื่อไม่ว่าจะระดับสูงถึงต่ำก็รายงานในทางเดียวกันจนกระทั่งความแตกตอนที่ฮอยลุนไปเข้าแคมป์ทีมชาติและเจ้าตัวพูดเองกับปากเลยว่าไม่เคยมีการพูดคุยอะไรแบบนั้นกับเอริกเทนฮากเลยนั่นแหละครับคือความเป็นจริงและความจริงที่ถูกเผยจากปากของตัวผู้เล่นเองซึ่งขนาดตัวผู้เล่นพูดแบบนี้บางคนยังคิดต่อยอดด้วยกันบอกว่าเป็นเพราะฮอยลุนเป็นผู้เล่นของอตาลันตาเขาจึงเลือกที่จะไม่เปิดเผยเรื่องที่คุยกับเทนฮากออกมาดูสินะก็ยังจะต่อยอดกันไปได้ซึ่งถ้าจะคิดแบบนั้นมันก็ได้ครับถ้าทำให้สบายใจแต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าเรื่องราวเหล่านั้นคือการคิดและวิเคราะห์กันไปเองหาใช่ความเป็นจริงที่มาจากสโมสรหรือตัวผู้เล่นก็เอาเป็นว่ารับฟังกันไว้พอเป็นพิธีครับจะได้ไม่เสียสุขภาพจิตกันซะเปล่าๆ